ฉันคิดไว้แล้ว ว่าทำไมเธอถึงรีบแต่งงานกับพี่คลาว ทั้งๆที่เพิ่งดูตัวกันไม่นานเท่าไหร่ เพราะเธอคิดว่าจะมาเอาเงินของเลิศวราไปใช้หนี้ให้กับธนาคารของตัวเอง เธอรู้ไหม ผู้หญิงที่ยอมขายตัวเพื่อแลกกับเงินเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ง่าย
ถึงจะเป็นกะหรี่นะก็ยังดียังได้เงิน ยังดีกว่าผู้หญิงบางคน ที่ขนเงินไปกองให้ผู้ชายแทบหมดตัวแต่ก็ยังไม่มีใครเอา
นี่พอได้แล้ว การ อยู่เฉยๆ ฉันจัดการเอง ไหนๆฉันก็รู้ความจริงแล้วว่าเธอต้องการอะไร ก็ไม่ต้องอ้อมค้อม ฉัน จะซื้อธนาคารบุรพาของเธอเอง
แล้วคุณแม่จะซื้อเท่าไหร่คะ
หนึ่ง บาท
ดูถูกกันไปหน่อยเหรอคะ
ดูถูกเหรอ ฉันว่าคุณแม่ให้มากเกินไปด้วยซ้ำ หนี้ของธนาคารบุรพาเยอะขนาดนั้นน่ะซื้อมาไม่รู้จะกี่ปีกว่าจะใช้หนี้หมด ตอนนี้ เงินแค่บาทหนึ่งก็มีค่ามากกว่าชีวิตเธอละ
นี่การก็พูดถูกนะ ตัดสินใจดีๆ เพราะถ้าเธอเดินออกไปจากห้องนี้เมื่อไหร่ ข้อเสนอที่ฉันให้ ถือเป็นอันสิ้นสุดทันที
ก็ให้มันสิ้นสุดลงตรงนี้แหละค่ะ ธนาคารบูรพาเป็นหนี้ ไม่ได้เป็นหมา ที่ต้องคอยขอเศษอาหารทำทานจากใคร เก็บเหรียญบาทอันมีค่าของคุณแม่เอาไว้อมตอนที่อยู่ในโรงเถอะ นี่ แกว่าคุณแม่อย่างนี้ได้ไงคะ กล้าเหรอ
ยายกัน
มันไม่ต้องใช้ความกล้าหรอกนะ ถ้าเกิดมันเหลืออดแล้วเนี่ยมันมีแต่ความบ้า
นั่งไรหรอก
ไม่กล้าใช่อย่างนี้เหรอ เป็นใครมันไม่กล้าเลยเอาไป นี่เป็นแค่เริ่มต้นนะ ใช่ ฉันแต่งงานกับอาขาวเพราะเรื่องหนี้ของธนาคารบูรพา แต่พวกแกไม่รู้หรอกว่าอาขาวแต่งงานกับฉันเพราะเขารักฉันจริงๆ
เหรอ แกคิดว่าอาคลาวจะเลือกแก ที่เขาแต่งงานกับแกเพราะฉันสั่งให้แต่ง ฉันสั่งให้เขาแต่งงานกับแกได้ ฉันก็สั่งให้เขาหย่ากับแกได้เหมือนกัน
งั้นคุณแม่คอยดูแล้วกันนะคะ ว่าอาคลาวจะเลือกใคร ระหว่างแม่ หรือเมีย กับลูกของเขา
แกท้องเหรอ ถ้าพี่คลาวรู้ว่ามันท้อง ต้องเข้าข้างมันแน่